ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้าน ไม่อะพี่ผมไม่กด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  อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเอ้ยไอ้น้องจัดการดิ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้ชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม MinerKunG แล้วก็พี่โอ้ยเอา
อ่า
เอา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 ทำไมแป๊บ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 หยุดหยุด
เอ้ยกูตายกูตายกูตาย
ไม่คือจะตายอิงก็คือวันนี้เราอยู่กับใครครับผม
สวัสดีครับผม
อยู่กับพี่น้ำอิงฮาร์โมนีนะผมก็อย่าลืมไปกดติดตามห้องพี่ฮาร์โมนีจะให้ครบ100 sub กันด้วยนะครับเพราะตอนนี้จะครบแล้วโอ้ยโอ้ย
เอ๊
ก็คือวันนี้นะผมจะมาเอาชีวิตรอดกับพี่น้ำอิง24,000ล้านชั่วโมง
2 ชั่วโมงพอเบื่อหน้ามึงอะ
เอ้าโอเคก็คือวันนี้เราจะเอาชีวิตรอดกันนะครับผมไปอิงคืออย่างแรกเราต้องหาอันนี้เว้ยเราต้องหาป่าเว้ยเล่น
ตายแล้ว
Minecraft เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นนู่นป่า
เออ
หน่อยนึงอะ
ไหนป่าวะ
รีบเดินดิเดินช้าชิบหายเลย
เอ้ยทำไม เอ้าอะไรกันเนี่ยทุกคนอันนั้นก็คือป่านะครับผม พี่น้ำอิงจะไปไหนเอ้าทุกคนเราเจอหมาว่ายน้ำแล้ว
ฮะ ไป มาพอ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปนะบนกันดีกว่า
ขึ้นรถขึ้นยังไงวะให้มันง่ายๆอะ
กด WASD เนี่ยหรือว่ามึงจะเดินในแบบใส่
อืม
VR แล้วก็วิ่งในชีวิตจริงอ่ะ
ซื้อให้กูหน่อย
ขี้เกียจว่ะไปนั้นเราเดินไปหาอุ้ยแย่แล้วทุกคนมันจะมืดแล้ว
จริงปะ
ดูบนฟ้าดิ
มั่ว เช้าอยู่เลย
เออเช้าก็เช้าเนี่ย
นู่นป่าใหญ่ใหญ่
เฮ้ยไหนว่าป่าเอ้ยป่าใหญ่ๆ
จะตาย ก็โชว์เลยเห็นปะ
ฮะอะไรวะ
เนี่ยหัวใจครึ่งอะก็โชว์เลยนะเว้ยโชว์ไหนวะ
นี่อยู่ตรงนี้
ช้าก็ช้ารีบเดินดิ
เอ้าอะไรเนี่ยทุกคนทำไมเขาบ่นคนเดียว
มันจะมืดแล้วเนี่ย
ครับโอ้โหมันจะมืดแล้วอิงมันจะมืดแล้วเช้าอ่ะ
มึงอะรีบเดินกูได้ไม้ละโชว์
โอ้ไม่นะมันมืดแล้ว
เราต้องรีบแล้ว
อิงระวังพี่บี้เดี๋ยวสกาไว้คนดังกำลังจะมาจับเว้ย
นี่ไง <chuckles> ขอลายเซ็นดิ
เฮ้ยคนดังพี่บี้เดี๋ยวสกาอิงระวัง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 
อ่ากูจะตายหัวใจ
อิงระวังอิงระวังนี่แหละนี่แหละปล่อยโอ้เอา
อะ
<laughs> เอาอิงไม่ช่วยอ่ะอะไรวะ
นี่ช่วยแล้วข้างหน้ามี skeleton
อะไรวะเนี่ยทางไปทางไหน
เมื่อกี้กูเห็นพี่ๆปีนต้นไม้ด้วยเวย
ไหน
อ้าวมาได้ไงเนี่ย
ฮะว่ามา I am Naruto
<chuckles> ทำไมทำเงี้ยตัดไม่ถึงละมือสั่น
ขี้เกียจเดิน เออเนี่ยเตี้ย
มองไหมวะ
<laughs> เอาโอ้เนี่ยอิงเตี้ยอย่างเงี้ย
อืมใครเตี้ยกว่ากันอะ
อิงเตี้ยกว่าเว้ยคือผมอยากจะบอกว่าคือผมอะสูงกว่าอิงนะครับผมสูงกว่าอิงประมาณ 80เซนเลย
เหรอ โม้ครับอย่าไปเชื่อ
ผมสูงกว่าอิง80เซนเลยทุกคน
ส่งมากูก็เปรตแล้วโชว์
เออไม่สูงกว่ามึงก็ไอ้นี่ไงคนทั่วไปมึงเท่ากับคนทั่วไปเว้ยแต่กูสูงกว่ามึง80เซน
ไททันเหรอ
เออเนี่ยเคยดูเปล่าผ่าพิภพไมเนอร์อะ
โชว์เบียวทำไมอะ
ตื้อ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 โอเคช่างมันเถอะ
แล้วโชว์มึงจะคราฟทำไมอะคนเราจะมีโต๊ะคราฟสองอันไปทำไมวะ
เรา
โชว์
ฮะ
อยู่ไหนวะได้ยินเสียงอะ
อะไรไม่บายไม่บายมึงไม่บาย
อืมขอโทษละกันขอโทษละกันเมื่อกี้ได้ยิน
ทำอะไรดีวะ
ทำอะไรก็ได้นะแต่มึงอะอันนั้นของมึงเลย
อ๋อโตครับกูเอ้า
ไปละ ฝนก็ตกอีกโชว์ดูดิแม่งสภาพไม่เป็นใจเลย
อะไรเนี่ยบ่นอะไรทำไมบ่นเยอะจังอ่ะโอ้ทุกคน
อ้าเกือบตายแน่
โง่ไง
มันเป็นเพราะโชว์ตีต้นคลิปเว้ย
มึงอะตีก่อน
แล้วคนไปไหนต่อ
เดินไปหาตัวเขียวๆเว้ยเห็นไหมน่ะเพื่อนมึงน่ะเข้าไปดิมีสี่ขาเหมือนกันอะแต่มึงมีหาง
นางเงือกใช่ไหมล่ะ
นางเงือกบ้านมีสี่ขา
ได้ยินมีหางอ่ะฝนดังอ่ะ
กูว่ามีสี่ขาสี่หางฮะ
กูปรับ
สี่หาง What the fuck
ฮะ <chuckles> ตัวบ้าอะไรก่อนโชว์กูเราจะตัวแตก
เราจะมาดูวินาทีคนโง่ตัวระเบิดไง
เออ <chuckles> เมื่อกี้กูพูดดังมากเลยโชว์โดนแม่ด่าแน่
เอาล่ะเว้ยอิงในฐานะที่เป็นผู้ให้โนหนึ่งผมจะ TP อิงมานี่นะ
โอ้ โอ้เป็นวิธีที่ดีมากแต่ถ้ามึงทำมันไม่ดีเว้ยเพราะว่ามันขี้โกง
เนี่ยทุกคนผมหวังดีผมทำดีอะไรคนก็ไม่เคยสนใจผม ผมจะไปกระโดดน้ำ
โอ้แม่งโคตรเบียวเลยโชว์เป็นไรวะ
อ๋อขอโทษได้ไหมอ่ะ
เนื้อสำหรับนาย
โอ้ยขอบคุณมากครับเจ้านายอะไรเนี่ย
เนื้อเน่าๆไงสำหรับหมาตัวหนึ่ง
ครับน้องฮาโมน
ของโชว์เอ้ยี
ครับน้องฮาโมนี
เราจะไปไหนต่อ
เอาชีวิตรอดในถ้ำมันดีกว่าเราเอ้ยไปแป๊บนึงยังไม่ได้ที่ขุดหินเลยเนี่ย
แล้วมันอยู่ไหนวะ
อยู่ที่เดิมนั่นไงแป๊บนึงครับตัวครับเอ้ยแป๊บนึงมึงมีตัวครับนี่นะครับ
เออ
อ๋อตัวอะไรยิง
เออ
เอ้ยนี่ยิงแน่เลย
หมามั้งหมากัดมึงเอ้ยกู
แมงมุมตีนะครับผมไม่เกี่ยว
อ้า
มึงบ่นเลยว่ามึงตีกูทำเหี้ยอะไรมา3 2 1โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะ
มึงตีกูทำเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้มึงตีกูทำไมกูตายถึงพวกมึงเลยเหี้ย
โอ้โหโอ้ยแป๊บนึงกูจะตาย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 ของจริงแล้ว
มึงตีกูอ่ะเมื่อกี้อ่ะมึงตีกูทำไมวะ
เอ้ยช่วยกูด้วย โอ้โหโอ้โห
นี่ไงมึงตีกูแมงมุมเลยตีกูต่อเนี่ยมันเป็นพวกกันใช่ไหม
โอ้ย เอา แล้วตายเลยที่นี้ที่ไหน
นี่ไง
สวัสดีไอ้โง่
มึงตีกูไงเมื่อกี้อ่ะงั้นเราเริ่มใหม่หมดเลยเย้
เออเริ่มใหม่หมดเลยไม่มีของอะไรเลยเมื่อไหร่มันจะครบ24ชั่วโมงเนี่ยขี้เกียจฟังมึงบ่นละ
อืมกูก็เบื่อหน้าเหมือนมึงเหมือนกันแหละกูไม่อยากอยู่กับมึงแหละ
เอา
ไปดีกว่า
เอาโอ้แย่ทุกคนแป๊บนึง
ทุกคนไปทางไหนวะ
นั่นไงมันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อ่ะถามอยู่ได้งงว่ะทำไมโชว์ไม่ดูเมื่อกี้
ขอโทษ ขอโทษด้วยเฮ้ยแต่ตอนนี้หาไม่เจอ แล้วเสียงหลง <laughs> หาไม่เจอ
<chuckles> อยู่บนภูเขา
ภูเขาบนโลกนี้มีประมาณ 1,000 ภูเขา
เจอชื่อมึงละอยู่ใต้ตีนกูเฮ้ยเคี้ยวเคี้ยวกูอยู่กับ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 เคี้ยวโช
คุณช่วยฮะ มึงตัวเขียวนี่ หน้าเขียวเหมือนคนปวดขี้
โชกูส่งลงไปละ
วะอะไรวะ
กูส่งเขียวลงไปละอืออืออ้า กูโดน skeleton ยิงตกเขาตาย
ทำไมโง่จังเลยทุกคนเอ้ยทุกคนอย่าลืมก้ดไลค์นะครับเพื่อให้ค่าความโง่ของอิงเพิ่มขึ้น
โอ ย ไม่ได้ อืมอืม
กดไลค์กันเยอะๆกดไลค์แบบปึ้ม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 กดกันแบบนี้เลยทุกคน
มึงสิโง่ มึงสิโง่มึงมึงสิโง่
มึงเดินไม่ดีดีไม่เป็นเหรอ
ช่วยอยู่ไหนเนี่ย
ด้านบนมึงเนี่ย
มันมืดแล้วเนี่ยฝนก็ตกเนี่ย
นี่มาปึ๊บนี่เดี๋ยวผมจะโชว์ Minecraft Boxing ครับ
มาคาบ็อกซิ่งไหมคะบ็อกซิ่ง เดี๋ยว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 นิดเดียวไม่ได้เกมไม่ได้เดียวครับพี่กระจอกโง่จะไป
กระจอกเลยรถไทย
คาดรถดี
อะไรอ่ะเราไปกันดีกว่า
โชว์บ่นไรวะแม่ง
มึงไงบ่นกูโอ้ว้า
เนี่ยดูทีนี้มึงเดินไปรอกูอีกโชว์แม่ง
มานี่ครับ
ได้กูจะกลับบ้านเกิด
อ๋อคือมึงเป็นตัวเหี้ย
<chuckles> มึงสิเหี้ย เราเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นพันธุ์เดียวกันปะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะกูเป็นตะกรวดด้วย
กูเป็นเหี้ยดำ
คลิปนี้กี่นาที
1 ล้านปีแสง
ง่วงนอน
แล้วทำไมไม่นอน
ไปกันก็มึงบังคับกูไอ้กูจะตายอีกแล้วโชว์
แล้วทำไมมึงเอาชีวิตรอดไม่เป็นหรอไม่เคยเล่น Minecraft มาก่อนหรอน้อง
เมื่อก่อนเซียนมากพี่แต่มันก็แค่เมื่อก่อน
อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเพื่อให้อิงได้เทพขึ้นเป็นไมโปร
เมื่อก่อน
Minecraft player
แล้วดินกูไปไหนวะ
นี่อยู่ที่กูกระโดดกระโดดกระโดด
อืมคาตาเลยหลักฐาน
กระโดด
แล้วซอมบี้มาอยู่ไหนวะเสียงดังวะมาดิดิเดี๋ยวกูจัดการเดี๋ยวกูใส่หมดเลยมาดิ
เดี๋ยวกูใส่หมดเลยอ่ะ
กูต้องระวังมากโชว์ขโมยดินอีกแล้วว่ะดูดิดูดิเป็นอะไรวะทำไมมันชอบขโมยดินอ่ะแล้วมันกระโดดไม่ขึ้นอ่ะโชว์
โอ้
จะตายแล้วโชว์
เราขึ้นทางนี้ดีกว่าเว้ยเราเล่นบาโกยไปไหมเล่นบาโกยไปไหม
ไม่เป็นตายตลอดเออเออเออ
อ๋อทำไมมึงโง่ขนาดนี้
มึงบ่นกูทำไมวะโชว์แม่ง
บ่นกูเยอะแล้ว
กูต้องเดินไปอีกใช่ไหม
ผมเป็นคนดีครับผมจะ TP อิงมาที่นี่
อ่าดีครั้งเดียวนะมึงนี่ไงต้นไม้แล้วก็ตัดเลยจะไปไหน
นี่ซอมบี้ซอมบี้นี่แหละทุกคน
หน้าที่โชว์ครับ
ว่าฝนจุดตกแล้วเหรอ
ทุกคนดูดิโชว์ใช้ผู้หญิงตัวเล็กตัดไม้อ่ะ
อิง creeper อิง creeper creeper
เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจอะตีกูทำไมวะโชว์ เนี่ยมึงตีกูแล้วโชว์ดูดิ
เอ้ามี creeper สองตัว
อ่ะ
โอ้ยตายแน่เลย
<chuckles> บันเทิงเลยงานนี้เมื่อกี้มันก็ตีกูอ่ะ
ขอโทษเว้ย
มึงตีกูหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจแค่เจตนา
เนี่ยทุกคนดูดิใช้ผู้หญิงตัดไม้ไม่พอเนี่ยยังจะตีอีกดูสิดูดิ
ฮะ ขอโทษเว้ยไม่ได้ตั้งใจแค่เจตนาเฮ้ยทุกคนมันจะเช้าแล้วเว้ยผมขี้เกียจฟังอิงบ่นแล้วเว้ยตอนเนี้ย
เมื่อไหร่มันจะครบวันหนึ่งอ่ะเต็มเต็มสักทีอ่ะเบื่อละไม่อยากเล่นกับมันแล้ว
เบื่อเหมือนกันเนี่ย
เบื่อสุดๆเลย
เบื่อหน้าละ
เอ้ยตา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 ย
ตาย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 
เอาปลูกต้นไม้นะเว้ยรักโลกอ่ะ
รักน้ำรักปลา
แต่ถ้าไม่รักก็เรื่องของมึง
รักซากุระ
คืออะไร
โฆษณาอาหารปลา
อ๋อ
เชยว่ะไม่รู้จัก
อืมขอโทษแล้วกันขอโทษแล้วกันที่ไม่รู้จักอ่ะ
โคตรเชย โคตรเชย
เนื้อเน่าๆสำหรับหมา
เอ้ยหิวข้าวเลยยำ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 โอ้โหอิงทำให้มื้อนี้กับผมอิ่มมากครับคุณเป็นผู้ใจบุญสำหรับผมมากขอบคุณครับโอ้ย ทุกคนผมทำอะไร
กินไปอย่าพูดมาก
ก็ผิดอ่ะทุกคน ก็อย่าลืม
เก็บถังที
ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าผมผิดหรือพี่อิงผิด
เอ้ยไม้ฟรี
ไว้โง่
นี่แน่
โอ้ยขุดหินดีกว่าเพราะว่าเราเล่นคลิปนี้เรายังไม่เจอหินเราไม่ได้ขุดหินกันเลย
เราเจอแล้วแต่เราไม่ขุดเราลงไงให้มันตายอืม
เพราะเนี่ยตายเพราะอิงเลยมันไม่มีหินหรอกไบโอมเนี่ยเราลงไปด้านล่างดีกว่า
ลง นี่ไงหินกูจะได้หินคนแรกนี่
เฮ้ยอิงสับโอ้ยอิงแสนรู้มากเลยอะขุดหินเป็นด้วย
อืมด่ามึงเป็นด้วย
โอ้โหเป็นว่าเป็นอะไรที่ไม่เจ๋งเลยนะทุกคนอันเดี๋ยวเรา
ไม่ได้ต้องครับตอนนี้ไงฮึฮึฮึโชว์
ฮะ <laughs>
<chuckles> โชว์ไก่ขันอะ
เอกอีเอกเอกเช้าแล้วไปโรงเรียนเฮ้ย
โชว์ครับอะไรอะ
ทุกคนมันจะเช้าแล้วมันจะเช้าแล้วอีกนิดเดียวโอ๊ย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 
เราจะทานจะ
เอ้าแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์ได้หนแค่ก็กดใจก็สำหรับคลิปนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องพี่ทับอีกให้ถึง 100 sub กันด้วยนะครับผมก็
จะทำ ไอ้โชว์แม่งอะไรไม่รู้เนี่ยโชว์ เออโชว์ว่าตีกูทำไมมาตายเลยแม้แต่กี่รอบแล้วเนี่ย
กดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์แบบตึม แล้วไปเจอคลิปกันต่อไปกันเลยนะครับบ๊ายบาย